สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์แดนผู้ดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าพามาที่สวนหลังบ้านของตัวเองค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง Butterfly bush หรือว่า Buddleia เนี่ยนะคะ อยู่ด้านหลังนี่แหละ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อากาศตอนนี้แตะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาค่ะ แต่ว่าป้าก็จะหนาวนิดนึงนะคะ Buddleia ในสวนของป้าเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ มีแบบต้นสูง ต้นเตี้ย ต้นแคระนะคะ แบบสูงก็จะสูงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต้นเตี้ยก็จะมีแบบสูง หนึ่ง ฟุต สูง สอง ฟุต สูง หนึ่ง เมตร สูง หนึ่ง เมตรกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะ ป้าขอย้อนไปนิดนึงในส่วนของ Butterfly bush หรือว่า Buddleia เนี่ย เขาเป็นไม้พื้นเมืองของประเทศจีนนะคะ ในอดีตยุคศตวรรษที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด มีฝรั่งที่เขาเดินทางไปที่ประเทศจีน แล้วเขาก็ได้นำไม้ชนิดนี้เข้ามาในอังกฤษในอเมริกานะคะ จากนั้นเขาก็นำไปเข้าห้องแลบ ไปค้นหา ดี เอ็น เอ ไปตรวจไปเช็คดูยีนส์ดูหาสปีชีส์บันทึกยีนส์บันทึก ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆไว้นะคะ แล้วก็ให้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Butterfly bush หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Buddleia นะคะ ต่อไปนี้ป้าจะขอเรียกเป็น Buddleia นะ สิ่งที่ป้าจะพูดเกี่ยวกับ Buddleia ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประเทศเมืองหนาวเขาเนาะ เพื่อนคนไทยที่ปลูก Buddleia อยู่แล้ว ก็ขอให้นำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่ผู้รู้เขาบอกไว้นะคะ เขาบอกว่าประเทศที่อยู่ในแถบที่หนาวจัดเนี่ย อย่างเช่นฝั่งอเมริกาทางตอนเหนือ หรือว่าแคนาดา หรือว่าแถบสแกนดิเนเวียเนี่ย เขาแนะนำให้ปลูกในจุดที่มีแสงแดด แปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ส่วนประเทศที่อุ่นขึ้นมาหน่อย ก็ให้ได้รับแสงแดดประมาณ หก ชั่วโมงต่อวันนะคะ คำว่าอุ่นขึ้นมาหน่อยนี่คือไม่ใช่แบบเมืองร้อนของเรานะ อย่างเช่นประเทศอังกฤษก็ถือว่าเป็น warm climate หรือว่าเป็นโซนที่อุ่นขึ้นมานะคะ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากลมร้อนจากมหาสมุทรแอตแลนติกที่พัดมาจากฝั่งเม็กซิโก ฝั่งฟลอริดา มาเข้าสู่อังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็ถือว่าอังกฤษเนี่ยอยู่ในโซนที่ warm climate นะคะ ในส่วนของดินนะคะ Buddleia จะชอบดินร่วนซุย แต่ถ้าหากใครมีความจำเป็นที่จะต้องปลูกในดินเหนียวนะคะ อย่างที่เรารู้กันมาตลอดว่าการที่เราจะปลูกพืชในดินเหนียวเนี่ย เราจะต้องขุดดินให้เป็นวงกว้าง แล้วเราก็จะรองก้นหลุมด้วยดินคอมโพสต์หรือว่าดินที่เขาอัดถุงขายนะคะ เมื่อเราปลูกแล้วเนี่ย เวลาเรารดน้ำเนี่ยนะคะ น้ำอ่ะมันจะไหลซึมผ่านดินเหนียวยาก แล้วมันจะเกิดการน้ำขังอยู่ในโพรงนั้นนะคะ สำหรับ Buddleia เนี่ย รากของ Buddleia จะไม่สู้น้ำขังนะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดการน้ำขังที่รากนะคะ ราก Buddleia จะเน่าง่ายๆ แล้วก็ทำให้ต้นตายไวนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะเพื่อนๆ เอาจริงๆแล้วนะคะ ป้าไม่จำเป็นจะต้องตัด Buddleia ก็ได้นะ จะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า Buddleia เนี่ยเขาสามารถออกดอกได้ทั้งกิ่งเก่ากิ่งใหม่ กิ่งเก่าก็คือกิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้แหละค่ะ เป็นกิ่งที่โตมาจากปีที่แล้วนะคะ กิ่งใหม่ก็คือกิ่งที่หลังจากป้าตัดแล้วก็จะมีกิ่งใหม่งอกออกมานะคะ อันนั้นเรียกกิ่งใหม่นะ ซึ่งคุณสมบัติที่ดีของ Buddleia เนี่ยเขาจะมีดอกให้ทั้งกิ่งเก่ากิ่งใหม่เลย ป้าไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ต้องการตัดวันนี้ก็เพราะว่าป้าต้องการลดขนาดลดไซส์ของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นพุ่มใหญ่มาก จากพื้นดินไปถึงบนยอดบนสุดเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ เมตรนะคะ ซึ่งเวลาที่เขาออกดอกออกมาเนี่ย มันจะทำให้เราชื่นชมดอกได้ยากมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องแหงนหน้ามอง สำหรับคนที่อยู่ในประเทศที่หนาวจัดมากๆเนี่ย ไม่แนะนำให้ตัดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ปลูกต้นอ่อนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนี่ย ต้นอาจจะไม่ทนความหนาวจัดก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะ Buddleia สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยกิ่ง เอาไปชำนะคะ จะเป็นกิ่งแก่หรือกิ่งอ่อนยอดอ่อนแบบนี้ ก็คือชำได้หมดนะคะ เดี๋ยวเรื่องของการชำการขยายพันธุ์เนี่ย เดี๋ยวป้าจะพูดอีกทีหนึ่งเมื่อมีดอกรุ่นใหม่ออกมานะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมอีกทีนะ นอกจากกิ่งที่ชำได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดได้ด้วยนะคะ ในอเมริกาบางรัฐบางพื้นที่เนี่ย การปลูก Buddleia เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าเมล็ดของ Buddleia เนี่ยร่วงตรงไหนก็เกิดตรงนั้นเลย ทำให้ประเทศเขาสกปรกนะคะ เขาถือว่าเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งนะ บางรัฐนะคะ ไม่ทั้งหมดนะ ด้วยสาเหตุนี้นะคะ ทำให้คนที่เขาตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ย เขาตัดแต่งชนิดใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นชนิดที่เมล็ดเป็นหมันนะคะ เพราะนั้นถ้าหากว่าใครปลูก Buddleia ด้วยหวังที่จะเอาเมล็ดไปขยายต่อเนี่ย เวลาคุณซื้อมาเนี่ยให้คุณอ่านที่ป้ายที่กระถางของเขาด้วยนะคะ ว่าเมล็ดเขาสามารถขยายพันธุ์ต่อได้อีกไหม ส่วนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะคะ เขาก็จะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยในช่วงกลางสปริงนะคะ กลางสปริงก็อาจจะเป็นช่วง เอ่อ ต้นเดือนเมษาหย่อนๆมานะคะ เอ่อ ช่วงกลางซัมเมอร์ก็น่าจะเป็นช่วงสักเดือนมิถุนาประมาณนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดการดูแลในส่วนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูเมื่อ เอ่อ กอใหม่มีดอกออกมาแล้วนะคะ ปกติแล้วนะคะ เวลาป้าตัดแต่งกิ่ง Buddleia เนี่ย ป้าจะตัดแต่งอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เพื่อให้กิ่งของเขาเนี่ยได้สูงขึ้นรับแสงนะคะ เพราะว่าในมุมสวนของป้าเนี่ย ในช่วงฤดูร้อนมุมนี้นะคะ มันจะค่อนข้างมืด แต่ว่าสำหรับปีนี้นะคะ ป้าจะไม่ตัดที่ตรงนี้อีกแล้วนะ ป้าจะตัดที่นี่นะคะ ให้ต่ำลงเลยค่ะ อาจจะสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณหนึ่งหรือสองฟุตไม้บรรทัดนะคะ เพื่อที่เวลากิ่งใหม่ที่เขาแตกออกมาเนี่ยนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยจะได้อยู่ในระดับสายตาของเรานะ เวลาเขาออกดอกมาเนี่ย มันก็จะอยู่ในเลเวลนี้ระดับนี้ การชื่นชมดอก การชื่นชมผีเสื้อเนี่ย มันก็จะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ กิ่งพวกนี้นะคะ มันไม่ได้ถูกตัดมาสองปีแล้วนะ นะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ป้าไปติดแงกอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง เพราะนั้นไซส์ หรือขนาดของกิ่งปีนี้ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ นะ เดี๋ยวพอเวลาเราตัดแล้วนะ ก็ก็จะผลิตกิ่งเล็กๆขึ้นมาเป็นกอ เป็นพุ่มใหญ่ สวยงามนะคะ เวลาออกดอกนะ เอาละค่ะ ได้เวลาที่จะต้องตัดแต่งกิ่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะ ป้าจะเอากิ่งเนี่ยไปชำใส่กระถางนะคะ เอากิ่งสีนั้นสีนี้มาใส่ผสมกันสามสีสี่สีนะคะ ในกระถางเดียวกัน ชำทิ้งไว้นะคะ พอถึงปีหน้ากิ่งที่ชำไว้ก็จะออกดอก แล้วก็เอาไปวางขายหน้าบ้าน แล้วก็ขายใน Facebook ด้วยนะคะ ขายดีมากๆค่ะ ฝรั่งชอบเพราะว่าเวลาเขาบานขึ้นมาเขาก็จะมีหลายสีด้วยกันนะ แต่ว่า ถ้าหากว่าใครจะเอาไอเดียนี้ไปทำนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะ มันผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าก็ยังมี Buddleia อีกหลายตัวที่ยังติดลิขสิทธิ์อยู่นะคะ การที่จะทำแบบนี้ต้องระวังให้มากๆ ที่ป้าทำก็แอบทำละค่ะ ตอนนี้ลุงก็ตัดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาไว้ต้นมีกิ่งใหม่ดอกใหม่เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ